สวัสดีครับ คุณอยู่กับรายการ Me Cook นะครับ หลังจากที่สองตอนแรกที่ทำอาหารไปนะฮะ ผมก็ตามเคยฮะ นึกเมนูอาหารไม่ออกว่าจะทำอะไร ก็เหมือนเราไปสั่งร้านอาหารตามสั่งกินอย่างเงี้ย เราก็นึกไม่ออกว่าเราจะกินอะไรนะ ก็จบที่ข้าวผัดกับผัดกะเพรา ก็พอนึกไม่ออกจะทำอะไรก็ตามเคยฮะ ไปถามร้านอาหารตามสั่งว่า นอกจากว่าที่ทางร้านเนี่ยทำผัดกะเพราเป็นกับข้าวผัดเป็นเนี่ยทำอย่างอื่นอะไรเป็นบ้าง มีเมนูอาหารอะไรแนะนำบ้าง เขาก็แนะนำมานะครับ เป็นหมูผัดน้ำพริกเผานะฮะ ผมก็ลองสั่งมากินนะ แล้วก็รสชาติก็ถือว่าใช้ได้อร่อยมาก ก็เลยถามสูตรกับทางร้านมาว่า มีส่วนผสมอะไรบ้าง ทำยังไงอะไรยังไงฮะ เดี๋ยวเรามาดูว่าส่วนผสมมีอะไรบ้างนะฮะกับหมูผัดน้ำพริกเผานะครับ <coughs> ก็อย่างแรกนะฮะก็เป็นเนื้อหมูนะครับ เนื้อหมูอะไรก็ได้ หรือจะเป็นเนื้อไก่ได้นะ ถ้าใครชอบกินไก่ แล้วก็ตามด้วยหัวหอมใหญ่ ก็หั่นเป็นแล้วแต่เราอะหั่นเล็กหั่นใหญ่แล้วแต่ที่เราชอบ มีเครื่องปรุงก็เป็นน้ำตาล แล้วก็มีผงชูรส แล้วก็อย่างที่เราบอกนะ ถ้าเราผัดต้องใช้น้ำมันถั่วเหลือง ถ้าทอดให้ใช้น้ำมันพืช ก็ใช้เป็นน้ำมันถั่วเหลืองอะพอเราจะผัด แล้วก็สูตรเด็ดนะที่เขาบอกว่าน้ำพริกเผาเนี่ยต้องเป็นของ อ่ายี่ห้อนี้เท่านั้นนะฮะ มันถึงจะตามสูตรที่ อ่าทางร้านเขาทำมานะ ยี่ห้ออื่นจะทำไม่อร่อยนะฮะ ก็ดูเอาผมอ่านไม่ค่อยออกอ่ะ มันคืออะไรไม่รู้นะฮะ อ่าเราลองทำนะฮะ จากที่เราตั้งกระทะไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลา ก็น่าจะร้อนแล้วมั้ง <laughs> ก็ใส่น้ำมันถั่วเหลืองไปนะฮะ สักพอประมาณอ่ะ พอประมาณก็ประมาณเนี้ย พอประมาณ <laughs> อายกระเด็นวะโอเคไม่กระเด็น ที่เราคนให้น้ำมันมันทั่วกระทะเนี่ยนะ เพื่อ เพื่ออะไรวะ <laughs> เพื่อให้หมูเนี่ย เวลาหมูมันลงตามข้างเนี่ย มันจะได้ไม่ต้องติด กระทะมันจะได้ลื่น
ใช่เหรอ
ๆ น่าจะใช่อ่ะ ใช่แหละ <laughs> ไม่รู้ดิ เวลาเล่นแบบรอกระทะร้อนไม่มีอะไรทำก็คนเล่นไปอย่างเงี้ย ติดเป็นนิสัยแล้วไง แต่ความเป็นจริงก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ ให้ขอบๆมันลื่นๆ เวลาใส่หมูใส่อะไรมันจะได้ไม่ติด
หรือว่าให้มัน กระจายความร้อนเกี่ยวปะวะ
อย่างนั้นแหละมั้ง ไม่รู้เหมือนกันนะ ทำเถอะ พอน้ำมันกับกระทะร้อนนะ ก็ใส่เนื้อหมู ติด
ถึงบอกมันไม่ติดไง
กระเด็นด้วย โอ้ยอันนี้หนักเฮ้ยเหี้ยอันนี้หนักหน่อยนะ ก็ผัด ไปเรื่อยๆ พอเห็นว่ามัน เกือบแล้วกันเกือบจะสุก ก็ ใส่ พริกเผา ตา อะไรวะต้อง ชั่วฮะเสงน่าจะเป็นอย่างนั้นมั้งชั่วฮะเสงที่ผมเพิ่งซื้อเลยเนี่ย
ฝากร้านค้าซื้อ
<laughs> ยังใหม่ๆเลยฝากร้านค้าเขาซื้อมา บอกต้องยี่ห้อนี้ก็เลยฝากซื้อแล้วกันเพราะหาซื้อตามห้างไม่ได้
ใส่เท่าไหร่เนี่ย
ใส่แล้วแต่เราชอบฮะ แล้วแต่เราชอบแล้วใส่เท่าไหร่แต่ถ้าร้านค้าใส่ก็คงใส่ให้เรา ไม่มากอ่ะใส่ไม่น้อยอ่ะเพราะเขาต้องเอากำไรเขาด้วยใช่ปะ เก็บก่อนจะกระเด็น เหมือนเราจะใส่เยอะไปนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรชอบชอบ คือพริกเผายี่ห้อเนี้ยมันจะรสชาติไม่ค่อยเผ็ดมันจะเป็นเปรี้ยวหวานแล้วก็เผ็ดแบบเผ็ดแบบหวานๆอ่ะเผ็ดแต่หวานๆเผ็ดยังไงเผ็ดหวานๆก็ผัดให้มันเข้ากัน แล้วก็ใส่เครื่องปรุงนะก็เป็นน้ำตาล ไปเกือบเยอะไป แล้วก็ผงชูรส ผงชูรสผมไม่รู้นะว่าสับไอประโยชน์ของมันคือทำอะไรได้อะ ผมเห็นเวลาใครทำอาหารอะไรก็ใส่ใส่กันนะผมไม่รู้เหมือนกันนะ ว่ามันมันช่วยในส่วนของอะไรนะ
แต่เธอเคยจิ้มกินไหมใช่ไหม
ให้มันกลมกล่อมเหรอ เคยเคยลองจิ้มกินแบบ สดๆนะ รสชาติเหี้ยมากอะ <laughs> มันเป็นรสชาติที่อธิบายไม่ถูกอะลองดิลองลองมากินดูอะรับรองรสชาติโคตรเหี้ยเหี้ยที่สุดเท่าที่เคยกินมาเลยอะ พอใส่เครื่องปรุงแล้วเสร็จก็ตามด้วยหัวหอมแล้วนะ ใส่ไปเลย รอบนี้กระเด็นมาก แค่นี้เองทำไม่ยากนะ
เสร็จแล้วอ่ะ
อืมก็พอใส่หัวหอมไปก็ผัด ให้หัวหอมมันสุกมีกลิ่นหน่อยอย่างเงี้ยก็ยกใส่จาน ทำไม่ยากนะ ส่วนผสมมีกี่อย่างวะ
แป๊บ แป๊บเดียวเอง
หมู พริกเผา เครื่องปรุงสองอย่างสี่น้ำมันพืช ห้าแล้วก็หกหัวหอมใช้แค่หกอย่างเอง ทำโคตรง่ายเลยแล้วอร่อยนะเวลาใครไปร้านอาหารตามสั่งอะไรเงี้ยแล้วแบบนึกอะไรไม่ออกอะลองสั่งดูไม่ว่าจะเป็นไก่ผัดน้ำพริกเผาหรือว่าหมูผัดน้ำพริกเผาก็ได้ ลองดูเผื่อเบื่อเบื่อกะเพราเบื่อข้าวผัดอะไรเงี้ยลองสั่งนี้ดูอร่อยอร่อย
ขอดูหน้ามันหน่อย
นี่มันก็ใกล้สุกแล้ว นี่เป็นหน้าตาในกระทะนะ ลองใส่จานจะเป็นไง
โอ้ยมันกระเด็นมือเรา
ก็กระเด็นเนี่ยกระเด็นมันได้เป็นที่น้ำพริกเผามั้ง เดี๋ยวจาน โอ้มือพองหมดแล้ว ใส่จาน ปิดไฟ เหมือนกันเด๊ะๆแต่แค่ว่าที่มันต่างกันคือ ที่ร้านจะให้ผักน้อยกับน้ำพริกน้อยอันนี้เราใส่แบบไม่ยั้งเลย
หมูน้อยด้วย
อืมให้หมูน้อยด้วยอันนี้เราใส่แบบไม่ยั้งเลย
แล้วก็ใส่อะไรก็ใส่ไป
ทำไม่ยากเลยนะ มันจะยากถ้าคุณ ทำอาหารอย่างแรกคุณต้องทนกับ อะไรที่มันกระเด็นใส่มือเราเนี่ยต้องทนให้ได้อะแรกๆผมก็เป็นคนกลัวไงไอ้พวกน้ำมันกระเด็นนะ พอหลังๆทำก็ชินมือไม้พังหมดอะเดี๋ยวมาดูว่าหน้าตาเป็นไงนะ ไม่ต้องจัดจานนะนี่คือสดๆเลย
ขอดูหน่อย โอ้ยควันขึ้นขโมงโฉงเฉงแล้ว
ไงหน้าตานี่ถือว่าจ้าบใช้ได้
เฮ้ยขึ้นโต๊ะได้เลยอ่ะ
โหน้ำพริกเผานี่ ย้อยโอเคฮะก็เดี๋ยว
เยอะอยากเหยิบย้อยมาก
จบไปกับ อะไรวะตอนนี้ตอนที่สามก็เป็นหมูผัดน้ำพริกเผา เออเดี๋ยวรู้สึกว่าแฟนผมอันนี้มีเกริ่นๆมาว่าจะทำของยากแล้วหลังจากที่ทำของง่ายมาสองตอนแล้วรู้สึกว่ามันจะยากแล้วมันตอนนี้มันดึกแล้วไงประมาณ สองสามทุ่มแล้วไงก็
สามทุ่มครึ่งเล่า
ไงสามทุ่มครึ่งเหรอก็คงจะทำพรุ่งนี้เช้าก็คงจะเป็นตอนมืดกับตอนเช้านี่ก็คงเป็นมื้อดึกแต่พรุ่งนี้งานหนักมื้อเช้าเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีไปแล้วครับบาย
โอ้ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเมนูพิเศษพิเศษสำหรับเรานะ หลังจากที่ทำอาหารง่ายๆมาสองคลิปแล้ว วันนี้เราจะมาทำต้มข่าไก่กันอ่าดูยากนะ ดูมีกระทงกะทิ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมเยอะมากจริงๆ อย่างแรกต้มข่าไก่ก็มีไก่ น้ำกะทินี้มีสองถ้วยคือ อันนี้หัวกะทิ อันนี้หางกะทิ
หัวกะทิคือ
หัวกะทิคือกะทิที่คั้นครั้งแรกที่มันข้นๆ
แล้วก็
หางกะทิมันจะแบบไม่ข้นมากเท่าหัวกะทิอ่า
อืม
ข่าตะไคร้ใบมะกรูด
ไหนอะ
ข่าอยู่นี่ ข่าก็หั่นแบบเนี้ย เพราะเราไม่ได้กินอยู่แล้ว เราแค่ขอกลิ่นมันตะไคร้ใบมะกรูด
อืม
พริก บุกนะคะ บุกให้มันแตก จะได้มีรสพริกเผ็ดออกมานิดหน่อย
อืม
น้ำมะนาว น้ำปลา น้ำตาล แล้วก็ ใบผักชี อันดับแรกคือ ตั้งกระทะนะคะ แล้วก็เอาหางกะทิ มาตั้งไฟก่อน โอ้ยดูโปดูไม่กลัวเลยอ่ะ ดูไม่กลัวเลยอ่ะหม้อกระเด็น ตั้งให้ร้อนนะคะ เพื่อที่จะเอาไก่ลงไปรวนให้สุกก่อน รอก่อนนะ ขอเบาหน่อย เมื่อกี้ตั้งไว้ เป็นไงล่ะ แฟนเรา ทุกเมนูที่ทำไปดูยากกว่าเราเยอะเลย แต่ว่ารอบเนี้ยเรามา ทำเป็น กับข้าวที่แบบ เออ กับข้าวไทยอ่ะ ที่ว่าต้องเครื่องปรุงเยอะๆ กระทงกะทิ ต้มข่าไก่ ความรู้สึกคิดว่ามันยากนะ แต่พอเออลองดูดูแล้วเออ มันก็ไม่ได้ยากนี่หว่า เออ ก็ทำได้ก็เดี๋ยวมาลองทำกัน แต่เมื่อคืนมันดึกเกินไปจริงๆ ไม่ไหวทำ ทำต้มข่าไก่ตอนสามทุ่มครึ่งก็ไม่ไหว
ไอไอหัวกะทิกับหางกะทินี่มีขายไหม ตามทั่วไป
ก็คงมีมั้งสำหรับอำนวยความสะดวกให้ลูกแม่ค้า แต่ว่าอันนี้เราซื้อแบบ กะทิอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรวะ
มะพร้าวขูด
เออ มะพร้าวขูดแล้วก็มาบีบคั้นกันเอง
เออแม่ซื้อมาให้อย่างนั้นไม่รู้เหมือนกันอาจจะอร่อยก็ได้นะ
เออ เออ ทำไมถึงไม่ใช้เป็นกะทิกล่อง
คือ
ไม่รู้
มันอาจจะมีทีเด็ดก็ได้
เออ อันนี้เริ่มร้อนแล้วเราก็ใส่ไก่ไป รวนไก่ เขาเรียกว่ารวนบัว ใช่แหละ
ทำให้สุกกันแหละ
เออเออนั่นแหละ
ใช้สับหาอะไรไม่รู้
เออเออ นี่ก็พูดตามเขาเลยนะ เปิดอะไรดูก็ทำพูดตามเขา
ไอ้อะไรพริกบุบก็คือทำพริกให้มันบุบให้มันแตกอะแหละ
เออ
ใช้สับหายก็ไม่รู้ หางกะทิหัวกะทิหัวกะทิก็เหมือนกะทิเข้มข้น
อ่ะกะทิเข้มข้น
หางกะทิก็เหมือนกะทิเจือจางแค่นั้นแหละ
กะทิที่เราบีบคั้นน้ำแรกเป็นกะทิที่เข้มข้น
ใช้สับ
เออ ดูหน้าด้วย
สับอาหาร
ด้วยสมองที่เมียน้อยนิดแค่นี้ นี่ต้องใช้เวลานิดนึงเนาะ
อืมใช่ของต้มใช้เวลา
ต้องรอสุกอีก อืม ของอร่อยไง <laughs> พอเราต้มไปแล้วก็มองดูมันว่า เริ่มไม่มีสีชมพูของเนื้อไก่เท่าไหร่นัก แล้วก็ เริ่มทำกระบวนการต่อไปโดยการนำข่านะคะ ลงไปเลย
ใช่ต้มข่าต้องใส่ข่า
ใช่ต้องใส่ข่า เหตุผล ไม่ใช่แค่ว่ามันชื่อต้มข่า แต่ว่ามันจะช่วยดับคาวของไก่ด้วยอ่ะดูดีนะ
อืมอืม
ดูมีความรู้นะ ต่อเลย ตะไคร้ ก็ทุบแล้วนะ ให้มันมีกลิ่นนะ
อืม
ใส่ลงไปเลย ดูอาหารสุขภาพดีว่ะ ต่อไปใบมะกรูด ไม่ได้ใส่ไปอย่างนี้ ใส่โดยการฉีก เขาบอกว่าฉีกยังไงวะ เออ ฉีกอย่างนี้เหรอ ฉีกลงไปเป็นใบๆ เพื่อให้น้ำของใบมะกรูดออกมา ใช่
นี่ก็เป็นพอๆเครื่องต้มยำเลยนะ
ใช่ใช่
ก็คือมีอะไรวะใบมะกรูด ตะไคร้ข่าเครื่องต้มยำเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ เขาจะมัดเอาไว้เป็นต้น
ทำไมเรียกเครื่องต้มยำเพราะไอ้สิ่งสามอย่างที่เราใส่ไปมันมีกลิ่นไงมันมีกลิ่นแบบกลิ่นในตัวมันอ่ะมันทำให้แบบ
เออ
อาหารดูเตะจมูกดูอร่อยไง
ดูเป็นอาหาร ไทยๆ รสชาติไทยๆอ๋อเหรอ
โอ้โหไม่ต้องใส่เยอะหรอกใส่นิดเดียวพอแล้ว
ก็มีเยอะๆก็ใส่
นั่นแหละเก็บไว้ข้างหน้ากันเลย
แมว
ไปทำอย่างอื่นเยอะไป
เนี่ยอีกใบนึงพอละ
จะต้มผักอยู่แล้วน่ะไม่ได้ต้มข่าไก่แล้วน่ะ
ต้มผักไก่ เก็บไว้ เฮ้ยกลิ่นมา กลิ่นมาเป็นต้มข่าไก่จริง
อืมอืมอืมใช่ใช่
ได้กลิ่นเหรอ
ใช้สีนี่ก็กินได้แล้วมั้งเนี่ย
น้ำน้อยไปไหม
<laughs> เออ
ต่อไป เราก็จะมาปรุงรส ปรุงรสเครื่องปรุงก็มีนิดเดียวน้ำปลาใส่หมดเลยได้ไหม
อืม
น้ำปลานะคะ แล้วก็น้ำตาลนี่ ใส่หมดเลยเหรอมันเยอะไปปะ
อืม นั่นแหละ
น้ำตาล แล้วก็ น้ำมะนาวนี่ใส่หลังๆหน่อยนะเพราะว่า ได้ยินเขาบอกนะว่ามันจะรสชาติเปลี่ยนพี่ก็ใส่ไปหมดเลย
ถ้าเปลี่ยนคือ
เปลี่ยน
ความร้อนทำให้ความเปรี้ยวมันระเหย
ใช่ใช่ใช่จริงๆเขาให้ปรุงเนาะแยกหม้อคือแบบว่าตักใส่ถ้วยแล้วก็มาปรุงต่างหากอะไรเงี้ยแต่นี้เราก็ปรุงไปเถอะไม่เป็นไรที่จริงจะใช้น้ำมะขามเปียกก็ได้นะแต่วันนี้หาไม่มี นึกว่ามีแต่ไม่มี
อืม
ถ้าเกิดเป็นน้ำมะขามเปียกก็ปรุงไปได้เลยต่อไปก็ใส่หัวกะทิเลย
พอเครื่องปรุงครบก็ใส่หัวกะทิ
ใช่ ว้าวเจ้มจ้นนะอะไรดำๆวะเธอ
ฮะ
อะไรดำๆวะเมื่อกี้ ที่ที่ที่บีบบีบ
เออ
บีบมะพร้าวไงเมื่อกี้
ไม่เป็นไรหรอกนิดหน่อย
เธอดูสิมันเหมือนมาก
เดี๋ยวค่อยใส่จานค่อยดูทีเดียว
อ๋อ อยากจะชวนดู
นี่ใช้เวลาทำ
ไม่นานอ่ะ
เจ็ดนาทีเองนะ
อ่ะ
เอ้ยเรานึกว่ามันยากนะต้มข่าไก่เนี่ย
เออ
เคยเห็นแม่ทำไว้หม้อใหญ่ๆอ่ะ
เนี่ย
ดูแล้วแบบไอ้เหี้ยอาหารไทยนี่แม่งยากชัวร์เลยอะ
เออคิดว่าทำยากอ่ะ
เออจริงๆแม่งไม่ยากเลยเนี่ยเนี่ยดูเวลาตอนนี้อัดไปเจ็ดนาทีนี่ใกล้เสร็จแล้ว
ใกล้เสร็จแล้วเหลือแค่เนี่ยสองอย่างเอ้ยสองอย่างเองแค่นี้
อืมเดี๋ยวแค่มะนาวกับอ่าใบผักชี
ใบผักชีโรยหน้าจบข่าวเลย
อืม
อ่าใกล้แล้ว งั้นก็ใส่มะนาวน้ำมะนาวเลยละกัน อยากชิมอ่ะ หรือว่าเปรี้ยวน้อยไปหรือเปล่า
อยากชิมก็ชิมเลย
อันนี้ไม่มีเห็ด เพราะลืมซื้อเห็ด จริงๆใส่เห็ดอะไรนะ เห็ดนางฟ้าเหรอ
อืม
แต่เราได้ยินอีกชื่อเขาใส่เห็ดอะไรวะ เห็ดนางรม
เห็ดนางรม
เออ เออ มันต่างต่างกันยังไง
มันอาจเป็น เห็ดผู้เห็ดเมียเปล่า
นางฟ้ากับนางรม เออแต่นะ
ไม่รู้นะอันนี้มีมีจริงนะนางฟ้ากับนางรมเนี่ย
ใช่ใช่
เราก็ไม่รู้ว่ามันต่างตรงไหน
ตอนแรกดูคิดว่าไม่มีหรอกเห็ดนางรม แต่พอไปดูที่ห้าง เออมีนี่หว่า รสชาติมันก็ เอ้ย หน้าตามันก็เหมือนกันขอชิมนะ
เหมือนกันเลยแหละนางฟ้ากับนางรมอ่ะแล้วว่าน่าจะเป็นเพศผู้เพศเมีย
เฮ้ย ทำไมมันเหมือนวะ ขอเปรี้ยวอีกนิดนึง พอละ
เออมันมีฟองอ่ะเราต้องตักฟองออกเลยนะ
อู้ นี่ฟองสิ่งสกปรก
ใช่
แล้วก็ตักทิ้ง ใส่ถ้วยมาทิ้ง อันนี้มันเกิดมาจากอะไร น่าจะเกิดมาจากมะพร้าวปะ
ใช่แล้วมะพร้าว
ที่เราขูด
อืมเพราะนี้มะพร้าวเราคั้นเองไง
เออ
มัน
เราไม่ใช่ใช้กะทิกล่อง
มันจะมีแบบพวก เหมือนเป็นฝอยเหมือนอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะฟูขึ้นมา
สิ่งสกปรกของมะพร้าว
ไม่รู้นะว่าใช่ป่ะนะน่าจะใช่แหละ เดาเอาอ่ะอย่าไปคนเนี่ยก็ตักออกดิ
ตักแล้วไงหมดแล้ว ก็รอก่อน
ยังมีอยู่เต็มเลย
หมดแล้วค่ะ หมดแล้ว
หมดยังไงวะ
อ้าว ก็มันก็ขึ้นมาเรื่อยๆอีกอ่ะ
เนี่ยฟอง ท่วมเลย อย่าเบาไฟดิ
เออ นี่ไง อย่างนี้ไหม
เออเนี่ยคือฟอง
ตักหมดหม้อพอดีจ้ะ
ปล่อยไว้ก่อนก็ได้
อารมณ์เหมือนทำกล้วยบดชี
อืม กลิ่นกะทิคั้นเองมันจะหอมไง
เออ
หอมเหมือนพวกขนมไทยอย่างเงี้ยเพราะขนมไทยก็เป็นกะทิที่คั้นเองเท่านั้นแหละ
น่าจะได้เรื่องแล้วแหละ
อืม
ตักใส่จาน แอนจะเสิร์ฟเลย ดีไหม
อืม ลองดูว่าใส่ถ้วยหน้าตาจะเป็นยังไง
ใส่ถ้วย นี่เป็นกับข้าวยากชิ้นแรก ของชีวิต กับข้าวยากเรียกว่ากับข้าวยาก น่ากินมากเลย เมื่อกี้ต้องขอโทษด้วยจริงๆ กล้องตัด เวลาหมด ก็ถึงแค่ตอนตักใส่ถ้วยเสิร์ฟ งั้นดูหน้าตาสีสันละกัน เป็นยังไง น่ากิน ไม่ใช่น่ากินแล้ว ง่ายๆสำหรับต้มข่าไก่วันนี้ลองไปทำกันดู เครื่อง เครื่องปรุงก็มีไม่เยอะ ก็แค่เครื่องต้มยำนิดๆหน่อยๆ ถามคุณแม่ดูก็ได้ งั้นวันนี้ไปแล้วค่ะ ขอกินข้าวก่อน บ๊ายบาย